Good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอครูเช้าเลยนะครูอัดคลิปนี้ตอนเช้าของวันศุกร์เลยนะคะเอาวันนี้เรามากันด้วยคำว่า family family แปลว่าอะไรคะ family แปลว่าครอบครัวนะคะ F A M I L Y ก็คืออ่านี่คือ alphabet หรือ letter ก็คือตัวอักษรนะคะที่เรียงกันมาแล้วคำออกเสียงว่า family แปลว่าครอบครัว ทีนี้ในตัวอักษรทั้งทั้งหมด หก ตัวอักษรนี้มีความหมายอย่างไรเรามาดูความหมายกันนะคะอ่าเรามาดูความหมายกัน โอเค อ่ะน้องมาดูความหมายของตัวอักษรแต่ละตัวอักษรที่ประกอบขึ้นคำว่า family นะคะ F ตัวแรกก็คือ father father A ตัวที่สองเป็นตัวเชื่อมคือ and อ่า and แปลว่าและ M ตัวที่สามคือ mother father and mother อ่าก็คือพ่อและแม่ I ตัวนี้ก็คือ I ก็คือตีมาที่อกฉันก็คือตัวฉัน love แปลว่ารักนะคะ L ตัวต่อมาก็คือคำว่า love Y ก็คือ you นะคะ father and mother I love you อ่านะคะความหมายของเขาก็รู้เลยว่า ความสัมพันธ์ของในครอบครัวสัมพันธ์กันด้วยความรักนะคะ รักอันแรกก็คือพ่อกับแม่รักกันเห็นไหมคะ พ่อกับแม่รักกันแล้วก็มาแต่งงานกันนะคะ แต่งงานกันเสร็จก็มีฉันอ่าทีนี้ฉันเกิดมาด้วยความรักนะคะ เพราะนั้นคำว่า family ก็คือความสำคัญของบุคคลที่เกิดขึ้นด้วยความรัก ทุกคนจะอยู่ด้วยความสัมพันธ์ของความรักนะคะ เพราะฉะนั้น family จะมีความหมายที่สำคัญและลึกซึ้งมากนะคะน้องมาดูคำสุดท้ายคำว่า you you ตัวนี้อ่าหมายถึง parents parents ก็คือพ่อและแม่นะคะ ความหมายของ parents เป็นบุคคลสองคนคือ father and mother อ่าผู้หญิงคนนี้พูด I หมายว่า father and mother I love you เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัว ครอบครัวจะประกอบไปด้วยบุคคลอย่างน้อยที่สุดสามคน บุคคลแรกคือ father mother แล้วก็ I I หมายถึงลูกนะคะ ทีนี้ถ้าพ่อกับแม่อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันก่อนอื่นนะคะอ่ะทีนี้เราเวลาน้องเอ่ยถึงครอบครัว น้องเห็นจะเห็นบุคคลที่อยู่เหนือพ่อขึ้นไป ก็คือพ่อของพ่อหรือพ่อของแม่ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่า grandfather grandfather นะคะ grandfather ก็คือปู่หรือตาอ่ะนะ เรามาเอาคำศัพท์กันก่อนนะคะ grandfather หรือ grandpa ตัวต่อไป grandma grandma ก็คืออ่านะคะออกเสียง grandmother หรือ grandma นะคะ ไม่ใช่ grandmother นะคะ ter ตัวตัวเอ่อเล็บลิ้นออกมานะคะ grandmother นะคะ ลิ้นออกมานะคะ ter ตัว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 อะไรของน้องตัวทอทงใช่ไหมอ่าก็คือปู่ไม่ใช่ sorry ย่าหรือยายนะคะ ย่าหรือยาย อันนี้เป็น แม่ของแม่หรือแม่ของพ่อนะคะ ย่ากับยายต่อไปอ่านมาแล้วค่ะ dad daddy อ่าหรือนะคะ father นะคะ ออกเสียง father นะคะ อย่า father มานะคะ father ก็คือพ่อนะคะอ่าไม่ต้องบอกนะคะ ความหมายของพ่อต่อไป mother mother ก็เหมือนกันนะคะ mother ก็คือแม่จำไม่ได้นะคะ บุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเรา ต่อไป uncle uncle ก็คืออ่าน้าลุงน้าอาที่เป็นเพศชาย เราเรียกว่า uncle นะคะ ลุงน้าอานะคะที่เป็นเพศชาย ไม่ว่าฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ ต่อไป aunt aunt ก็คือ ป้าน้าอาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ที่เป็นเพศหญิงนะคะอ่าต่อไป sister ถ้า sister คำเดียวหมายถึงพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้ ทีนี้คุณใส่คำว่า older sister older sister แปลว่าพี่สาวนะคะ คุณครูลืมใส่คำว่า younger sister ไปนะคะ อันนี้เอา older sister ก็คือพี่สาวนะคะอ่า sister ถ้า sister เฉยๆแปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้เราเราใช้อายุเป็นเป็นเกณฑ์นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ใส่คำว่า older sister นี่เป็นการเจาะจงลงไปเลยว่าพี่สาวนะคะพี่สาวนะคะ ต่อไป older brother ก็เหมือนกัน older brother นะคะ older brother ก็คือเหมือนกันก็คือพี่ชาย แต่ถ้า brother คนเดียว brother อย่างเดียวก็คืออาจจะเป็นพี่ชายก็ได้น้องชายก็ได้ใช่ไหมคะลูก อ่ะต่อไป cousins cousin แปลว่า ลูกพี่ลูกน้อง อันนี้ลูกพี่ลูกน้องก็คือลูกของลุงป้าน้าอาของเราจะเป็น cousins แปลว่า ลูกพี่ลูกน้องนะคะลูก อ่ะต่อไป niece niece ในภาษาอังกฤษคำว่าหลานมันจะมีอยู่สองประเภทคือหลานปู่หลานย่ากับหลานน้าหลานอาหลานลุง ส่วนคำว่า niece ที่เขาใช้ในภาษาอังกฤษ ก็คือหลานลุง หลานป้า หลานน้า หลานอา แต่ถ้าเป็นหลานปู่หลานย่าเขาจะใช้คำว่า granddaughter granddaughter ก็คือหลานสาว ส่วนคำว่า niece ก็หลานสาวเหมือนกัน แต่เป็นหลานของลุงป้าน้าอานะคะ ก็จะแยกชัดเจนนะคะ แต่เวลาเอามาใช้เราใช้หมดเลย niece ไปหมดเลยนะคะ ต่อไป nephew nephew ก็เหมือนกันนะคะ nephew ก็คือหลานชาย หลานชายของลุงป้าน้าอา ถ้าเป็นหลานปู่หลานตา หลานย่า หลานยายก็เป็น grandson นะคะ grandson อ่านี่ nephew นะคะอ่ะต่อไป ทีนี้การถามบุคคลในครอบครัว เมื่อไหร่ที่เราถามบุคคลในครอบครัว เราจะถามเลยเพราะบุคคลมันนับได้ เราจะใช้คำว่า how many how many people are there in your family? How many เป็นการถามจำนวนหรือปริมาณที่นับได้ ให้น้องจำเอาไว้ how many ตรงนี้ คำว่า many แปลว่ามากมาย มากมายตรงนี้อ่า how many many ตามด้วยคำนามที่นับได้ เมื่อเป็นคำนามนับได้มีคำว่า many เพราะฉะนั้นคำนามตรงนี้จะต้องเป็นพหูพจน์ และคำว่า people เป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์เสมอนะคะ แต่ถ้าน้องบอกว่าอยากถามบุคคลหนึ่งบุคคลใดเราจะมีคำหนึ่งว่า person person นะคะ เป็นบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นจำมาไว้แค่นี้ว่า how many ใช้กับคำนามที่นับได้ และคำนามที่อยู่ตามหลังของคำว่า many ต้องเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ แต่ต้องถามว่าอ้าวและถ้าคำนามที่นับไม่ได้ล่ะคำนามนับไม่ได้ก็จะใช้คำว่า how much คำว่า much m u c h นะคะอ่าทีนี้ก็ถามว่า how many people are there in your family อ่าทีนี้ก็บอกว่า There are four people in my family ก็คือมีทั้งหมด สี่ คนในครอบครัวของฉันนะคะอ่าอันนี้เป็นการถามจำนวนและปริมาณนะคะอ่ะทีนี้ต้องมาดู family tree ทีนี้มาแล้วคำว่า family tree ก็คือ ครอบครัวขยาย ครอบครัวที่ออกลูกออกหลานขยายขึ้นมา ไม่ใช่ครอบครัวเดี่ยวคำว่าครอบครัวเดี่ยวก็คือครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก แต่ตอนนี้ไม่ได้มีพ่อแม่ลูก ครอบครัวที่ขยาย ก็เหมือนต้นไม้นั่นแหละนะคะ ปลูกขึ้นมาหนึ่งต้นอ่ะมีผลเอาผลนั้นไปขยายขึ้นมาเยอะแยะเลยก็เรียกว่า family tree นะคะ ทีนี้ต้องมาดูก่อนจากภาพนี้อ่าจากภาพนี้นะคะ เรามาดู generation เอ่อเขาเรียก generation แรก the first generation ก็คือจิมกับเจน อันนี้ก็คือบุคคลคนแรกของของครอบครัวนี้อ่าเขายกมาแค่สาม generation ก็คือหนึ่งมันจะนับยังไงว่าเป็นสาม generation ก็มีข้างบนอ่ามีบุคคลเป็นตามแผนผังไหมคะ มีจิมกับเจนสองคนนี้อ่ามีลูกรุ่นลูกก็มาอ่านี่ก็มีสองคนเนี่ยรุ่นนี้นี่ก็คือ generation ที่สองหรือ the second generation นะคะ generation ที่สองแล้วก็มาสุดท้ายเอ่อ the third generation ก็คือ generation ที่สามนะคะ generation ที่อยู่บนสุดคือ generation ที่แก่ที่สุดเข้าใจไหมคะ generation ที่แก่ที่สุดก็ไล่ลงมาต่ำสุดก็คืออ่อนที่สุดน้องจำไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลคนแรกที่เราควรรู้จักก็คือจิมกับเจน จิมกับเจนสองคนนี้ the first time ครั้งแรกเลยเขาต้องแต่งงานกันเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อแต่งงานกันก็เป็นสามีและภรรยาก็คือ husband กับ wife husband กับ wife นะคะนะคะคำว่า grandpa กับ grandma นี่ยังไม่เกิดขึ้นสองคนนี้ ครั้งแรกคือเป็น husband กับ wife อ่าถ้าสามีก็คือ husband เจนก็เป็น wife เจนเป็น wife ของใคร Jane is Jim's wife เจนเป็นภรรยาของจิมอ่าเพราะฉะนั้น Jim is Jane's husband จิมก็เป็นสามีของ เจนจิมเป็นสามีของเจนจำไว้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลย อาจจะออกข้อสอบนะคะ ลักษณะของใคร อ่าต่อไป ทีนี้สองคนนี้อ่าผ่านไปอาจจะสองปีสามปีก็แล้วแต่นะคะโดยอ่าก็มีลูกอ่าแต่งงานกันแล้วก็ต้องสร้างครอบครัว การสร้างครอบครัวก็คือต้องมีลูก เมื่อมีลูกปุ๊บกลายเป็น family ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จิมกับเจนมีลูกกี่คนคะสองคนคือจูนกับพอลเราดูนะคะ ดูลูกศรดูดูต้นไม้ที่ออกมาเห็นไหมอ่าเนี่ยมีจูนกับพอลและเมื่อสองคนนี้โตขึ้นอ่ะยี่สิบ ปีผ่านไป จูนก็แต่งงานกับอาลัน จูนแต่งงานกับอาลัน ก็สองคนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันอีกแล้วก็คือ husband กับ wife ใช่ไหมคะอ่ะสถานะแรกเลยแต่งงานกัน แต่งงานกันไปผ่านไปสองปีสามปีก็แล้วแต่สองคนนี้ก็คืออลันกับจูนก็มีลูก ลูกกี่คนคะสามคนคืออลิส อดัม แล้วก็แอนนานะคะอ่ะน้องมาดูคำว่าแอนนา แอนนาตรงนี้ก็บอกว่า me ก็คือตัวฉัน หมายความว่าในเรื่องนี้แอนนาเป็นคนเล่าเรื่องหรือเป็นคนบอกแผนผังของแอนนาใช่ไหมคะ ทีนี้น้องมาดูพอล พอลซึ่งเป็น brother ของจูน พอลก็แต่งงานกับเบล เห็นไหมคะ พอล พอลแต่งงานกับเบล ทีนี้พอลเนี่ยเป็นอะไรกับแอนนา อดัม และก็อลิส พอลเป็น uncle อ่า พอลเป็น uncle นะคะ uncle ก็แปลว่าลุงใช่ไหมอ่า ทีนี้เบล เบลก็เป็น aunt ของสองคนนี้ แต่เบลจะเป็น aunt แบบไหนน้องรู้ไหม ก็คือ aunt in law aunt in law ก็คือป้าสะใภ้อ่า เบลจะเป็นป้าสะใภ้ของอลิส อาดัม แล้วก็แอนนา เข้าใจนะคะ อ่า ทีนี้พอกับเบลแต่งงานกันเสร็จและสองคนนี้ก็เป็นสามีกับภรรยาก็คือ husband กับ wife เหมือนเดิมนะคะ สถานะแรกเลยก็คือสามีภรรยาเป็น couple life ก็คือชีวิตคู่อยู่ไปอ่ะปีสองปีผ่านไปก็มีลูกก็คือเบลล่ากับพาเตอร์ ทีนี้เบลล่ากับพาเตอร์สองคนนี้ก็จะเป็น cousin ของแอนนา อาดัม แล้วก็อลิส จากคำศัพท์นะคะ cousin ก็เป็นของอดัมแอนนาก็คือลูกพี่ลูกน้อง ทีนี้น้องมาดูบุคคลที่เข้ามาสัมพันธ์ในครอบครัวนี้คืออลันกับเบลล่าใช่ไหมอลันกับเบลล่าไม่ได้เป็นลูกของจิมกับของเจน แต่มาเป็นอ่าอลันจะมาเป็นลูกเขย เบลจะเป็นลูกเป็นลูกสะใภ้คำว่าลูกเขย ลูกเขยนี่เป็นผู้ชาย เราจะใช้คำว่า son son ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับจูนโดยกฎหมายก็คือการแต่งงานกัน เพราะฉะนั้นอลันจะต้องเป็นลูกที่มาโดยกฎหมายของจิม ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า son in law son in law นะคะ son in law ก็คือลูกชายโดยกฎหมายนั่นก็คือลูกเขย เช่นเดียวกันกับเบล เบลก็มาเป็นลูกสาวโดยกฎหมายโดยเป็นมาแต่งงานกับพอลซึ่งพอลเป็นลูกของเจนและจิม เมื่อเบลล่ามาแต่งงานกับพอลเบลล่าก็เป็นลูกโดยกฎหมายอ่าแต่เป็นลูกสาว ลูกสาวภาษาอังกฤษว่า daughter เพราะฉะนั้นมาเป็น daughter in law ของเจนกับจิม แน่นอนเลยมาสองเจนกับจิมก็ต้องเป็นเรียกแม่สามีหรือแม่ภรรยา พ่อสามีหรือพ่อภรรยา ก็มาเป็นพ่อโดยกฎหมายเหมือนกัน ถ้าพ่อโดยกฎหมายก็คือ father in law อ่า อันนี้ก็เป็น mother in law นะคะได้เนี่ยคือความสัมพันธ์ของในครอบครัว ส่วนในด้านหน้าเดียวกันตรงนี้ในครอบครัวเดียวกันก็เป็นพี่น้องก็คือ brother sister ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ sister ผู้ชายก็คือ brother ทีนี้ถ้าใครจะอายุอ่อนกว่าแก่กว่าใครเกิดก่อน ทีนี้เราก็จะมีคำศัพท์เฉพาะว่า จะมีสองอย่างคือ older sister กับ elder sister older brother elder sister ถ้าเป็นน้องชายหรือน้องสาวก็คือ younger sister younger brother นะคะน้องต้องจำแผนผังนี้ให้ได้นะคะ ทีนี้น้องมาดูต่อเลยค่ะอ่ะทีนี้ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ แปลว่าของนะคะ แปลว่าของ แสดงความเป็นเจ้าของก็คือของใครกูขึ้นต้นว่า who are they พวกเขาคือใครอ่ะพวกเขาคือใครนะคะทีนี้จากแผนผังตรงนี้เราต้องมาดูแผนผังที่สำคัญเลยต้องมาดูแผนผังนะคะ ทีนี้แผนผังตรงนี้เดี๋ยวครูจะย่อมาให้ครูจะคัดลอกมานะคะ แล้วก็มาย่อตรงนี้อ่ะมาย่อให้ ทีนี้เวลามาย่อมันจะย่อได้ไหมครูไม่แน่ใจครูจะเอาวาง วางรูปภาพ วางได้ไหมครูวางให้อ่ะเราวางเล็กๆนะคะเอาวางเล็กๆครูจะวางไว้ตรงนี้เล็กๆนะคะอ่ะโอเคเพื่อความชัดเจนนะคะอ่ะเล็กไปไหมเล็กไปเนาะอ่ะคุณครูจะขยายให้นิดนึงขยายให้นิดนึงนะคะอ่ะโอเคนะคะขยายให้นิดนึงนะคะอ่ะเพื่อให้น้องเห็นอ่ะเห็นชัดเจนนะคะทีนี้น้องมาดูครูเฉลยนะคะให้น้องดูนะคะให้น้องดูทีนี้ก็ถามว่า who are they who are they พวกเขาคือใครจากภาพนี้พวกเขาคือใครข้อที่หนึ่งก็ถามว่า mothers mothers your mother แม่ของแม่ของเธออ่ะ mothers your mother is อ่าแม่ของแม่ของเธอ ก็คือน้องต้องเอาแอนนามาเป็นหลักใช่ไหมก็ก็ถามว่าตรงนี้คำว่า me me ก็คือแอนนาก็คือตัวฉันนะคะตัวฉันก็บอกว่า mother's your mother is แม่ของแม่ของเธอคือใครอ่าแม่ของแม่ของเธอคือใครก็คือแม่ของแม่ของเธอก็คือใครคะอ่าแม่ของแม่ของเธอก็คือเจน เจนก็คือใคร เจนก็คือ your mother จำไว้นะคะอ่าถ้าเขาถามให้ให้ใส่ชื่อน้องต้องใส่คำว่าเจน ถ้าเขาบอกว่าให้บอกเอ่อเกี่ยวกับ สถานะสถานภาพในครอบครัวบอกสถานภาพในครอบครัวก็คือ grandmother grandmother ก็คือใครคะเจนน้องสามารถใส่ได้สองอย่างแล้วแต่ว่าเขาจะให้ใครก็คือเจนอ่าทีนี้ก็บอกว่า Jane is June ต่อไปเจนอ่ะมาดูเจนที่เอาชื่อนี้ก่อนนะคะ Jane is June เจนเป็นอะไรกับจูนอ่า Jane is June's เจนเป็น June อ่าหมายความว่าเจนเป็นอะไรของจูนคะเจนก็ต้องเป็น แม่เห็นไหมคะเราเอาชื่อใครขึ้นก่อนชื่อเจนขึ้นก่อนเจนเป็นอะไรกับจูนชื่อข้างหลังเพราะนั้นเจนมีฐานะเป็นแม่ของจูนอ่ะเจนเป็นแม่ของจูนเห็นไหมคะเจนจูนเพราะนั้นเอาฐานภาพของบุคคลแรกขึ้นก่อนนะคะต่อไป son อ่า son is your mother son มาดู son ที่นี่แม่ของเราใช่ไหมจูนก็คือแม่ son อ่า son ก็คืออดัม son is June son son is sons your mother is ลูกชายของแม่ของเธอคือใคร ลูกชายของแม่ ลูกชายของแม่ อันนี้ลูกชายของแม่ก็คือใคร แน่นอนค่ะ your brother ใช่ไหมอ่าลูกชายของแม่ก็คือ brother ก็คือใส่คำว่า your brother นะคะ ทีนี้อดัมอดัม is June อดัมเห็นไหมอดัมมาก่อนเลยชื่ออดัมอดัม is June อดัมเป็นอะไรกับจูน แน่นอนอดัมเป็น son เป็นก็คือลูกชายเห็นไหมคะ brothers your mother ทีนี้คำว่า brothers your mother is อ่า brother is your mother ก็คือคนนี้ใช่ไหม brothers is brothers your mother พี่ชายหรือน้องชายของแม่เธอคือใครล่ะ อ่าแน่นอนก็คือ uncle เอ่อ uncle ก็คือ my uncle นะคะอ่า is your uncle ก็คือ my uncle is your uncle นะคะก็คือ uncle ต่อไป Paul is June อ่ะมา Paul Paul is June อ่ะคำว่า Paul is June Paul เป็นอะไรกับ June Paul ก็เป็น brother ของ June เห็นไหมก็เอา Paul ขึ้นก่อนนะคะ Paul is June's brother นะคะ Daughter is your father Daughter is your father ก็คือ ลูกสาวของพ่อ ก็คือ sister ใช่ไหมลูกสาวของพ่อก็คือ sister อ่า is your Daughters your father is your sister. Alice is Adam และ Alice เป็นอะไรกับอดัม Alice เป็น sister ของอดัม นะคะ Husband husband แล้วทีนี้สามี Husband is your grandmother. Husband ก็คือ grandmother ก็คือย่าของเราใช่ไหมย่ายายของอ่ายายของเรา Husband ของยายก็คืออ่า grandfather ใช่ไหมคะ นี่ก็คือ grandfather จิมจิม is Jane จิมเป็นอะไรกับเจน แน่นอนจิมก็เป็นสามี เห็นไหมคะ ขึ้นมานะคะอ้าวต่อไป ภาพนี้เหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูดึงภาพมาให้อีกนะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะอ่าดึงภาพมาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะดึงภาพมาเห็นอีกทีหนึ่งจะได้เห็นชัดเจนนะคะอ่ะดึงภาพมาให้คัดลอกมาเนาะอ่ะจะได้เห็นกันชัดๆ ไม่ต้องที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ วางอ่ะคุณครูวางไว้ข้างล่างนะคะ เห็นไหมเห็นเนาะโอเคนะคะ วางให้เห็นชัดๆนะคะ ต่อไปจากภาพนี้เหมือนกันเขาบอกว่า son in law son in law แน่นอนเลยมีแค่คืออลัน son in law is your grandfather คือใคร son in law ก็คือลูกเขยของ grandfather ก็คือของปู่ is your ใครล่ะ ก็คือ father ใช่ไหมก็คือ father อ่า t father นะคะ Son in law your grandfather is your father อ่าเรียก son in law เห็นไหมก็เป็นพ่อของฉันก็คือของแอนนา Father in law is your father อ่า father in law ก็คือคนนี้ใช่ไหมของใคร ของพ่อก็คือ grandfather ใช่ไหมคะ grandfather อันนี้ครูให้เห็นชัดเจนนะคะ Daughter in law is your grandmother. Daughter in law daughter in law ก็คือลูกสะใภ้ของ your grandmother ก็คือของยายก็คือใครคะก็คือ aunt in law ก็คือป้าสะใภ้ใช่ไหมอ่านะคะจากภาพนะคะ ก็คือเบลเป็นป้าสะใภ้ mother in law yours อะไรนี่อ้าวผิดนะคะ ประโยคนี้รู้สึกว่าผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวครูขอแก้ไขนิดหนึ่งนะคะ mother in laws มาจากไหนนี่ mother in law เอ่อ mother in law อ่า mother in law your father is อ่า mother in law your father is ก็คือ mother in law your father is Mother in law ก็คือ Jim ของของใครคะของ your father is your grandmother ทำไมมันทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะก็คือใครคะ grandmother ใช่ไหมคะ grandmother G R A N D M O T H E R มันอาจจะไปผิดพลาดตรงไหนตอนที่คุณครูนั่นแน่เลยคุณครูว่าตอนที่คุณครู วิ่งมันอาจจะผิดพลาดนะคะอ่ะ mother in law your father อ่า mother in law ก็คือแม่ของภรรยาของพ่อก็คืออะไรของเธอคะ grandmother นะคะ อันนี้เป็นการบอกถึงลักษณะความสัมพันธ์ของในครอบครัวนะคะแบบง่ายๆ น้องต้องไปดูและต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะคะ บางทีมันอาจจะสับสนนิดหนึ่งน้องต้องลำดับให้ชัดเจน apostrophe s แสดงความสัมพันธ์ว่าของใคร s ตัวนี้แสดงว่าของ mother in yours อ่า in your ใคร yours ของ your father ของเธอ ของพ่อของเธอ is เป็น เป็นอะไรกับเธอ ก็คือ your อ่า นะคะเขาเป็นการเล่าอันนี้เป็นการเล่าน้องจะอ่านะคะ เป็นการเล่าของใครก็ของเธอก็คือ grandmother นะคะ เป็นการเล่านะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้น้องอาจจะไปดูสักครั้งสองครั้งนะคะ เพื่อทบทวนความเข้าใจนิดหนึ่งครูครูอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้แค่คาบเดียวนะคะ เอาล่ะเพื่อน้องจะได้ไปทบทวนนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ครูขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะคุณครูกล่าวคำว่า goodbye see you again oh uh, next week นะคะ next week วันนี้วันศุกร์เลยนะคะ Today is on Friday นะคะ สวัสดีค่ะ.